โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Ares Amoeba นะครับ เอ พี เอ้ย A อะไรนะ ลืม ลืมรหัสนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ เอส ศูนย์ หนึ่ง Sniper Rifle นะครับผม Ares Amoeba มือหนึ่งตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย นะครับผมอ่า แต่มือสอง ผมบอกก่อนนะครับว่าเผื่อท่านใดเป็นมือใหม่ ส่วนใหญ่มือใหม่ดูช่องผมเยอะ เพราะว่าด้วยความที่อาจจะหาข้อมูลที่จะไปซื้อมือหนึ่งนะครับ หรืออาจจะหาข้อมูลที่ไปซื้อมือสองเพิ่มเติมนะครับ ท่านจะได้รู้ไว้ว่ามือสองผมไม่ได้ขายแพง นะครับอ่าตัวเนี้ย Ares Amoeba นะครับจะบอกไม่ขายแพงก็ไม่ถูก มันแล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่ราคาที่มือหนึ่งจะราคาเท่าไหร่ แล้วก็มาพร้อมของแต่งเพิ่มเติมนะครับนะมาคุยกันก่อนน้องจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ตัวเนี้ยผมบอกก่อนว่าอันไล่ราคาปืนเปล่าก่อนอ่ะปืนเปล่าพร้อมแม็กนะครับเดี๋ยวแม็กออกก่อน โอเคไม่มีลูกนะครับอ่ะตัวปืนนะครับ ถ้าเป็นปืนเปล่า Ares Amoeba เนี่ย เอ ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยถ้ามาเป็นแบบปืนเดิมโรงงานเขาไม่มีกล้องกับขาทราย ท่านต้องมาซื้อใส่เอง ตัวปืนเปล่า หกพันเก้าร้อย นะครับ กล้องนี้เป็นของ Discovery เป็นตัวถูกที่สุดนะครับ ตัวละพันกว่าบาทมาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณพันสองพันสามไม่ชัวร์นะ ไม่ใช่พันสองพันสามดิถูกสุดที่ผมเคยเห็นคือประมาณพันห้าป่ะ ไม่ชัวร์เพราะตัวนี้ไม่มีไฟเปิดปิดนะครับเป็นรุ่นแบบ standard เลยไม่มีไฟเปิดปิดนะครับผมเอาง่ายคือเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดแล้วกันนะครับ เส้นเล็งคมกริบมีรูปให้ดูแล้วตอนต้นคลิปท่านเห็นแล้วนะครับ เส้นโคตรสวยเลยนะครับทีนี้ผมบอกว่าผมอวยเจ้าตัว Discovery เพราะว่าอะไรหนึ่งเส้นเล็งเขาแคบ แล้วก็สามารถมองได้เต็มหน้าเลนส์นะครับนะแล้วก็อันนี้ขาทรายของเขาไอ้ขาทรายซื้อต่างหากนะครับมันเป็นของรุ่นนี้นะครับนะน้ำหนักตัวเนี้ยเบามาก ใครที่ชอบเล่น sniper แล้วไม่ชอบของหนักนะครับ ผมแนะนำเป็นรุ่น Ares เลยไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ แต่ตัวเนี้ยราคา ห้าพันเก้าร้อย ถูกกว่ามือหนึ่งพันหนึ่งได้ครบเซตนี้เลยนะครับ แล้วก็ speed load หนึ่งอันนะแล้วก็ลูกหนึ่งถุง ลูกที่ผมแถมให้เป็นลูกสอง ศูนย์จุดสองห้า นะครับจำเป็นต้อง ศูนย์จุดสองห้า เพราะว่าความแรงตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ด้วยลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ซึ่งมันแรงเกินนะครับ พอมันแรงเกินเนี่ยลูกเบา มันทำให้ยิงได้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ตัวนี้มีตำหนิเรื่องสีเล็กน้อยตรงนี้กับปลายลำกล้องนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นด่างๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ท่านใดไม่ซีเรียสเพราะว่าความแรงขนาดนี้ ของขนาดนี้ถ้าท่านไปแต่งเองมือหนึ่งเนี่ย มันแรงห้าร้อยอ่ะ เออ นะครับ แรงห้าร้อยอ่ะอ่าแล้วก็มีรอยถลอกตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ พร้อมเล่น พร้อมเล่นนะครับผม ตัวนี้เป็นระบบ safe ของเขานะครับ safe อยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้เขายิงลายร่องลึกหมดเลยเห็นไหม ด้วยความที่เป็นโพลิเมอร์ทั้งตัวนะครับ ด้วยความที่เป็น โพลิเมอร์ทั้งตัวนะฮะ เดี๋ยวนะเอาไม่ใช่ขอโทษทีผมนึกว่าโพลิเมอร์ เป็นไนลอนไฟเบอร์นะครับทำให้น้ำหนักเขาเบา แล้วโครงเนี่ยเป็นอลูมิเนียมไม่ใช่เหล็กนะครับ พวกท่อนอกอะไรเงี้ยนะครับน้ำหนักเขาเลยเบานะฝั่งนี้ก็ยิงว่า Ares Amoeba นะครับ เป็นยิงแล้วลกรูปอยู่ตามหน้าคลิปอยู่แล้ว กล้องก็ โอ้โห ผมโคตรชอบกล้องของไอ้นี่เลย นะฮะนี่มาพร้อมกับขาทรายเลยนะครับ ผมจะวัดความแรงด้วยลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ กับลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ อย่างละหนึ่งนัด ท่านจะได้เห็น จริง ๆ มันก็ใส่ได้ใส่ได้ คือมันต้องใส่จนกว่า แม็กเขาเนี่ยจุได้ยี่สี่สิบก็จริงนะครับ แต่ ถึงเวลาเนี่ยเขาจะเป็น feel แบบเดียวกับพวกปืนยาวไฟฟ้า คือลูกจะเหลือประมาณ สี่ห้า นัดตลอด นะครับ ก็คือผมจะลองใส่ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ยไปค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แล้วใส่ลูก ศูนย์จุดสองห้า ไปหัวนัดแรก เพราะผมจะให้ดูลูก ศูนย์จุดสองห้า นัดแรกนะครับ เอ้ยใส่ลูก สองห้า ไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าความแม่นยำเนี่ยลูก สองสิบ ไม่ work นะครับ เพราะว่าน้ำปืนที่ค่อนข้างแรงเนี่ย แล้วใช้ลูก สองสิบ เนี่ยค่อนข้างร่อนนะครับ แล้วคุมกระสุนค่อนข้างยาก นะฮะ อ่ะ magazine เขานะครับ และนี่ก็เป็น speed load อันนี้ลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เราก็โหลดลงมาเลยแบบนี้ อ่ะผมจะใส่ไปเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเอาลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ยใส่ ใส่ไปสักสองนัดนะครับ เพื่อให้ดูความแรงแล้วก็ลูก สองห้า เอ้ยลูกเออลูก สองสิบ สองนัดนะครับ ที่เหลือก็เป็นลูก สองห้า เลย นะครับ อ่ะ ออกมาแล้วสองนัดนะครับ เพื่อใส่ให้ดูความแรงก่อนนะครับ ผมผมต้องแยก speed load ไว้เลย สองสิบกับสองห้า ไม่งั้นเดี๋ยว งงนะครับ ผมเนี่ยแหละงง อ่ะไปแม็กนะครับ ผมชอบที่ปลดแม็กเขามากเลยครับ ที่ปลดแม็กเขาจะคล้ายๆ เอ เค นะครับ เห็นไหมกดตรงนี้ หรือจะดันตรงนี้ก็ได้ นะฮะดันตรงนี้ก็ได้นะครับ อ้าว ดึงนะครับ มาวัดความแรงนะครับ อันนี้ด้วยลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ สี่เก้าห้า ห้าศูนย์สอง นะครับ อันนี้ลูก สองศูนย์ นะ ต่อไปลูก สองห้า ไม่ขึ้นนะครับ สี่ห้าสองนะครับความแรงหายไปประมาณห้าสิบ เอฟ พี เอส ด้วยลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ เอ้ย ศูนย์จุดสองห้า ถ้า สองศูนย์ จะได้ห้าร้อยนะครับแต่ ความแม่นยำท่านจะไม่ได้อะไรกับเขาเลย นะครับความแรงเขาจะเยอะก็จริงแต่ลูกมันจะล่อน นะครับเพราะว่ามันต้านลมกับความแรงไม่ไหว นะครับแล้วผมชอบอีกอย่างของเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นการชักสั้น อันนี้ผมเอาแม็กออกให้ดูก่อนนะครับลูกมันจะไหลออกมา ขออนุญาตหงายขึ้นก่อน ปึ๊บ เทมาเนี่ย มันจะไหลมาประมาณสี่นัดนะครับ จะไหลออกมาสี่นัดจะอารมณ์ feel เดียวกับพวกปืนยาวไฟฟ้าเลย นะครับ เอาง่ายๆคือมันจะยิงได้ทั้งหมด ใส่สี่สิบจะยิงได้ประมาณสามสิบสี่นัดนะครับเอ้ย สามสิบหกนัดนะครับอีกสี่นัดมันก็จะคาอยู่มันจะไม่ดันขึ้น นะครับ ที่ผมชอบระบบตัวเจ้าตัวนี้อย่างหนึ่งก็คือนะฮะ เวลาเราดึงสไลด์นะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนตัวอื่นนะครับไม่เหมือนพวกเจ้าตัวพวกตระกูล เอ็ม บี ทั้งหลายนะครับตระกูล เอ็ม บี ต้องดึงค่อนข้างเยอะและหนักนะครับแต่เจ้าตัวเนี้ยดึง เนี่ย ระยะดึงเขาแค่นี้ นิดเดียวนี่คือช่องของเขาช่องกระบอกสูบเนี่ยเวลาท่านมี ซี โอ ทู เอ้ยไม่ใช่ ซี โอ ทู ซิลิโคนนะครับฉีดเข้าไปในร่องพวกนี้ได้เลยเพื่อให้ O-ring มันไม่เสื่อมสภาพไวนะครับเขาจะมีช่องอยู่เห็นไหมอ่ะเอามือผมออกก่อน เนี่ยจะมีช่องอยู่เห็นไหม เนี่ยช่องเนี่ย เราก็ซิลิโคนฉีดเข้าไปได้เลยเพื่อยืดอายุการใช้งานของวัสดุได้นะครับแล้วเราก็ดันกลับ ปึ๊บ แล้วก็ลั่นไก นี่นะครับ แรงห้าร้อยยี่สิบนะครับตีไปประมาณห้าร้อย นะครับ ถ้าท่านไปทำเองราคาไม่ได้ขนาดนี้แต่ตำหนิก็มีรอยสีไม่ได้เชิงลอกครับเป็นสีพองนะครับเขาเก็บไม่ดีนะครับผมแล้วหัวอะแดปเตอร์ มีมาให้ไหมนะครับขอเช็คก่อนโอเคไม่มีอะแดปเตอร์นะครับแต่สามารถถอดได้แล้วก็หาอะแดปเตอร์ของเจ้าตรงรุ่นมาใส่ ก็จะมีขายนะใส่ท่อเก็บเสียงแต่มันจะยาวเกิน นะครับเพราะผมว่าเล็กๆสั้นๆแค่นี้กำลังดี นะครับน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมาก เบานะครับเบาแบบเบากว่าตระกูล เอ็ม บี ศูนย์สาม อีกถ้าตระกูล เอ็ม บี ศูนย์สาม หนักมากเลย นะครับด้วยความที่เป็นตัวนี้เป็นไนลอนไฟเบอร์นะครับ เป็นไนลอนทั้งตัวน้ำหนักค่อนข้างเบา นะฮะแนวห้องขาซ้ายสามารถปรับระดับได้ นี้กด กดนะครับแล้วก็กดแล้วก็ปึ๊บ อ่ะล็อกกลับนะครับ ล็อกกลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ เรียบร้อย นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ นะครับ ต่อไปก็ดูความแม่นยำกันดีกว่าครับ โอเคครับมาดูความแม่นยำแม่นยำของเจ้าตัว Ares นะครับ เป้า ยี่สิบ เซนและ สิบ เซนระยะโดยประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ครับต้องกล้องทุยกล้องนะครับ ตัว Bushnell เอ้ยกล้อง Discovery ห่วยอะไรของผมเนี่ย นะครับมาดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ น้ำหนักลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เส้นเล็งมองค่อนข้างยากเพราะไม่มีไฟนะครับ แล้วพื้นหลังก็ดำ มีแสงไฟฉายช่วยเล็กน้อย อ้าวลูกหมด นะครับใส่ไม่เยอะเดี๋ยวขออนุญาต โหลด ลูกสักหน่อย นะครับผม โอเคครับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะระยะยี่สิบเมตรนะครับ ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ เอ้ยลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับผม ขออนุญาตปรับซูมเล็กน้อยนะครับเพราะว่า ไกลเกินนะครับแล้วมองเส้นเล็งโคตรจะยากเลย นะ โอ้ สุดยอด โอเคไหมนะครับกับเจ้า Ares Amoeba เอ พี เอ เอส ศูนย์หนึ่ง นะครับวันนี้ผมถอดมาเพื่อตั้งกล้องนะตั้งกล้องให้แล้วนะครับระยะยี่สิบเมตรนะครับแต่ผมว่า ถ้าใครเป็นคนแก้มสูงอ่ะ เรียกว่าแก้มใหญ่ นะครับไม่เหมาะกับขาเตี้ยนะครับจะคำว่าขาเตี้ยไม่ มันเบียดคือเวลาเราเล็งนะครับเราต้องใช้แก้มหนุนแบบนี้นะครับแล้วผมต้องกด เขาเรียกว่าอะไรต้องกดแก้มไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันเหมือนมันเจ็บนะครับ เอ่อ ผมว่าจะเปลี่ยนเป็นขาสูงนะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะใช้ขาสูงจะ work กว่าผมว่าขาเตี้ยไม่ work นะครับพอลองยิงจริงๆเนี่ยมันไม่ work เลยนะครับเนื่องจากมันติดแก้มนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นขาสูงให้นะผมถ้าท่านใดแก้มน้อยๆเนี่ยก็จะ work หน่อยเพราะว่า มันจะเหนือมันจะแนบพอดีแต่พอถ้าเป็นคนส่วนใหญ่ตรงเนี้ย บางคนจะมีเนื้อเยอะนะครับทำให้เวลาวางหน้าเนี่ยมันวางถ้าคนเนื้อไม่เยอะมันจะวางสบายครับแต่ถ้าคนเนื้อเยอะเนี่ยโอ้โห มันกดดูอันนี้ผมทำให้ดูนะมันกดเงี้ย กดแบบนี้นานๆแล้วเราต้องดึงด้วยเนี่ยจังหวะเราดึงเราก็ต้องเกร็งแรงใช่ไหมแล้วมันก็ต้องมากระแทกหน้าเราอีกซึ่งมันเจ็บนะครับเจ็บเลยเนี่ย นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นขาสูงให้แล้วก็ตั้งกล้องใหม่ นะครับ ไม่ work เลยนะฮะ อันนี้เราก็อันนี้ผมเอาฝาเปิดปิดออกเดี๋ยวไปเอาฝาก่อน อ่ะอันนี้ผมเอาฝามาแล้วนะครับ ฝาเปิดปิดเจ้าตัวกล้องอันนี้นะครับอ่าแล้วก็พอเราตั้งเสร็จแล้วได้ระยะที่พอใจแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาให้หมดเลยทั้งบนทั้งล่างนะครับ เท่านี้นะ ระยะปรับซูมก็ปรับซูมได้ถึงเก้าระดับเกิน เจ็ด อ่าเก้าระดับถูกแล้วนะครับ ต่ำสุดที่สามนะครับสามถึงเก้านะครับ ผมจะสามารถปรับโฟกัสได้อีกนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นขาสูงให้นะครับ ผมว่าขาสูง work สุด ขาเตี้ยเจ็บแก้มนะครับ ไม่ work นะครับ หลังจากลองใช้จริงนะผมเป็นคนไม่เคยใช้ขาเตี้ยเลยนะเอาจริง เพราะว่าขาเตี้ยความรู้สึกผมอะมัน มันมันไม่ค่อย work สำหรับผมอะแต่สำหรับท่านอื่นอาจจะ work ก็ได้ แต่ผมว่ามันเบียดแก้มไปหน่อย แล้วก็ทำให้ scope เนี่ยมันติดเจ้าตัว เจ้าตัวรางไปหน่อยนะครับ อาจจะทำให้เวลาเราขันเนี่ยมันจะ คือกล้องมันก็ไม่ได้ลงสุดจ๋านะครับ มันก็ลงสุดในระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้สุดมาก แต่ผมว่าขาสูง work เชื่อผม เดี๋ยวผมกลับไปใช้ขาสูงแล้วนะครับ โอเคเนาะก็ถือว่าแม่นพอสมควรนะครับ ตามสเปคของเขาเลยนะครับ ปืนเดิมโรงงานของแต่งภายนอกเพียบ นะครับ เซตนี้ครบจบลงสนามไม่ได้นะจ๊ะ แรงห้าร้อย นะครับ เพื่อนด่าพ่อแน่ถ้าลงสนาม จะใช้คำว่าเพื่อนด่าพ่อเอาลงสนามให้ได้ก่อน <laughs> นะครับผม โอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บีกันฉะเชิงเทรา แลน bkairsoft หรือกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ add ไลน์ add เฟซได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ